ข่าวดีสำหรับชาวสวนยาง ต้นยางในสวนที่เคยเป็นแค่ไม้ยืนต้น วันนี้นะครับกลายเป็นสินทรัพย์ค้ำกู้ได้จริง ที่ผ่านมาเกษตรกรชาวสวนยางหลายคน ติดปัญหาเข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุน เพราะไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ถึงแม้ต้นยางมีมูลค่ามหาศาล แต่ธนาคารก็ไม่รับรองให้เป็นหลักประกันโดยตรง แต่วันนี้นะครับนโยบายใหม่จากกระทรวงเกษตรร่วมกับการยางแห่งประเทศไทย และธกสได้ผลักดันโฉนดต้นยางพารา ให้กลายเป็นหลักประกันสินเชื่อได้อย่างเป็นทางการ เกษตรกรสามารถนำต้นยางที่ตัวเองปลูกและดูแลไปใช้ค้ำประกันเงินกู้ โดยธกสจะพิจารณาให้วงเงินกู้สูงสุดถึง 50%นะครับของมูลค่าต้นยางเฉลี่ยประมาณ 35,000 บาทต่อไร่ เกษตรกรทุกคนนะครับจะต้องพิจารณาถึงปัจจัยสำคัญเหล่านี้นะครับข้อ1นะครับอายุต้นยางพารา ซึ่งจะมีผลต่อการประเมินมูลค่า2นะครับสภาพแวดล้อมการปลูกยางพารารวมถึงความสมบูรณ์ของต้นยางและ3นะครับแผนการใช้เงินกู้ที่ชัดเจน เพื่อให้การลงทุนเกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถชำระหนี้เงินกู้ได้ครับ